ท่านผู้ชมที่รัก มาผ่อผมเอาไม้บรรทุกรถสี่ประตูครับ <laughs> ความจริงรถสี่ประตูนี่จะมาบรรทุกแบบนี้มันบ่ได้นะครับท่านผู้ชม สังเกตผ่อก่อครับ แบบนี้ผมต้อง โอ้โห นี่ครับ ฝาข้างนี้มันต้องหาไม้มาเสริมแบบนี้ เหล็กมาเสริมแบบนี้ครับ นี่ความจริงผมเสริมผิดไปนะครับ ความจริงน่าจะเอาไม้เข้าใส่ในแหมเล่มนะครับ มันใส่แบบนี้ประตูมันจะพังเอาครับท่านผู้ชม เพราะว่ามันวิ่งมาทางไกลแล้ว ถนนมันบ่ดีครับท่านผู้ชม ถึงมาถึงขนาดนี้ก็ประสบผลสำเร็จแล้วครับ ก็ถือว่า <laughs> รถคันนี้ก็ใจ๊อเนกประสงค์ครับ <laughs> มันถูกนักแบบนี้ครับ คันนี้ผมผ่อแล้วมันก็บ่ได้แข็งแรงครับท่านผู้ชม นี่ครับ วันหลังผมคงจะใส่มาน้อยกว่านี้น้อยครับท่านผู้ชม ถ้าใส่นักจะอี้ได้บ่ไหวครับ หนตางมันแบบ หนตางมันคฤโหดครับ คลิปนี้คงจะขอลำลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ ไม้นี่ก็เอามาทำเป็นไม้บันไดนะครับ ฮ้องไม้เกินนะครับท่านผู้ชม ภาคเหนือครับ เอามาจากในเมืองครับ <laughs> แล้วก็เอามาไว้สวนนะครับ จากเดินทางมานี่ก็ประมาณ 20 กิโลเมตรนะครับท่านผู้ชม ลาไปแต่ละครับ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามครับ เพื่อเป็นกำลังใจครับ มาชมบรรยากาศครับ ไปก่อนครับ บ๊ายบายครับ ท่านผู้ชมครับ ของแถมครับ <laughs> ผมว่าจะปิดคลิปแล้วนะ แล้วแถมให้สักหน่อยครับ ว่าผมเอาลงจะได้นะครับ
ของมันนั่นน่ะ มันหลวม
ตอนนี้ยังสักกำว่าจะอัน ไปซื้ออุปกรณ์โกบอนตันนัดนั่นแหละนะ ตันละก้า โกบอนปิดเจ้านะ
นั่นน่ะ วันนี้มันปิดพร้อม
ผูกไปกันนะ ดึงไปที่เล่มกันได้ ดึงใต้ ดึงไปที่เล่ม
มันยังฮัดนั่นอยู่ โอ้
เดี๋ยวมันละเละบุ๊กนี่นะ
มันไหล ใช่ แรงของมันนั่นน่ะ เอามัน
สำเร็จครับท่านผู้ชม บ๊ายบายครับ